ครับ ข้าวแลงครับ มื้อนี้แลงวันที่ 22 ครับ อยู่บ้านถ้ำปลานะครับ หมอลำ บ้านหมอลำชุมพวงนะครับ บ้านหมอลำชุมพวงนะครับ มาพี่น้องมาย้อนยุคนะครับ สิพาเบิ่งบรรยากาศย้อน ขนาดเฮือนนี่ครับ โบราณเลย เฮือนฝาแคบนะครับ ตอนนี้ทีมงาน JO1 นะครับ บุกบ้านถ้ำปลาครับ เนื่องจากว่าเบิดมื้อเบิดเว็นครับ หิวข้าว ฟังนำตาอุ๋งอิ๋งหลาย กับหลวงปู่ศิลา
แม่น
ข้าวเที่ยงนี่บ่คิดพ้อเลยครับ เพราะว่าย้านพลาดนะครับ
ฉีกให้ด้วย ฉีกให้ด้วย
มันก็เลย
เริ่มจะเริ่มใจไปเนาะ หน่อไม้นี่ของมักค่ะ แซ่บหลาย
หน่อไม้ต้องกินกับหยังแซ่บ
ขี้ปู
ขี้ปู อันนี้แซ่บบ่นี่ แม่นหยังนี่ แม่นหยัง ได้หยังกินนี่
ป่น
ป่น
จ้ำให้เบิ่งดู จ้ำ
ปลาทู
ป่นปลา ป่นปลา
อย่าเฮ็ดคำเขาเฮียเด้อผู้เฒ่า
จ้ม อันจ้ำแจ๊ะแจ๊ะบ่ได้ค่ะ ต้องคุย ต้องคุย
แม่นบ่
แม่น ต้องเฮ็ด เฮ็ดหง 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 แม่น
เฮ็ดจังได๋เฮ็ดคำเขา
นี่ นี่ บีเฮ็ดหลุมๆ ไว้ อ้าว จ้วงค่ะ จ้วงพี่น้อง จ้วง
จ้ำนั่นล่ะ แต่ว่าเหน็บโป้มันบ่
แม่น
โป้แนบ
เบิ่งดูทางนี้
โป้แนบ โป้แนบ
กูเรียกว่าเนี่ย
คู่นี้จะเป็นอันสไตล์อันนางสาวไทย นางเอก
อ่าฮะ
ต้องเฮ็ดอันน้อยๆ
เค็ม
เค็ม
ๆ
ให้ห้องบ่หายนะคะ เนี่ย
คุณครูสอน ป.1 เนาะ
นี่
แซ่บอีหลี
นี่ นี่นางนี่บ้านนอกแท้ สิวคำเขาจ้ำป่นสิวบับ สิวบับเด้ หาลางคนบ่จ้ำเรื่องนี้ อย่ามันบ่อิ่มกันสิว
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ห
ลายคน
นี่นางนี่โดยพฤติกรรมเนี่ยพ่อแม่ที่พากินทุกข์กินยากมาอยู่นี่
ก็มักแล้ว น้ำ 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 น้ำ
เนี่ย
ได้สั่นบ่คะ
แม่นสิวปั๊บ
ถูกยังไง พอมีลูกเก้าคนเนาะ
นี่ลักษณะการกิน
จำซิด จำซิด
อันนี้ต้องพื้นเพคนกินข้าวเจ้าต้องกินลักษณะคำเขากับอันนี้มันสิเป็นลักษณะแบบตักกินเลยไหม แบบสายทางข้าวเจ้าสิว่าเป็นสายอีสาน
แม่น
ลักษณะการพฤติกรรมการกินเนี่ยมันสามารถวิเคราะห์พื้นเพได้
เพิ่นคือเฮ็ดแซ่บแท้
บ่แซ่บจังได๋ ยาเสี่ยงเมียง
แซ่บคัก
นี่หยังก็แซ่บนะที่นี่
ข้าวแซ่บอีหลี เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลี หิวยัง
แซ่บ ผมมากินยามใดก็เบิดยามนั้น
เกี้ยงมิลินเห็นบ่ หมอใหม่
ผมมาเที่ยวที่แรก ปลาน้ำแดงขึ้นมีแต่โตไข่ๆ พากันย่างปลากินบัดนี้
แซ่บบ่แซ่บ มันเบิ่งต่อหน้าหมอใหม่
แกะให้แน่ไหม
แกะให้แน่
ปานตุนนะครับ นี่เวลากินอีสานเป็นไหมเนี่ย ฮะ โอ้
หัวเราะแล้ว หัวเราะแล้ว กินไก่ กินไก่
กินไก่ ให้มันพระกันเราคือสิสีกใส่บาตรเนาะ
เมียสีก
กินในบาตรเนาะ
เมียดูแลแอดมินหลังบ้าน แอดมินหลังบ้าน
สั่นๆ สั่นๆ
โอ้ย จะเป็นมวนดิ
ผู้ใดก็กินหัวปลาได้นี่ หัวปลาก็ป่นได้นี่
นี่แจ่วปลาแดกคุรี่
นี่นะครับ บรรยากาศครับพี่น้องครับ ชีวิตยูทูบเบอร์
พี่หญิงใหญ่ พี่หญิงใหญ่ เดี๋ยวน้องกลางครับ
ไม่ออกสนาม
ฝึกค่ะค่ะ